เนาะ นะพ่อพี่น้องญาติโยม นะเขาบอก
ทำบุญอีกทีดีกว่าหลายเท่า จะแบงค์เก่าแบงค์ใหม่
ทำได้หลายหน
ให้เห็นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย
จะรวยหรือจน ก็สร้างกุศลได้เหมือนกัน
โอ้น้องทุ่ม
จะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันเนี่ย
ตำบลบ้านโคกอำเภอ
ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกจ้ะ แม้แต่คนอนาถา
โคกโพชัยจังหวัด
ก็ยังทำได้
ขอนแก่นแล
ถ้าใจศรัทธา
มื้อนี้เข้ามาเห็นยังครับมื้อนี้
หรือถ้าใจเราเป็นบุญ ทำได้กันทั้งนั้นแหละจ้ะ เพราะฉะนั้นมีเวลามีโอกาส วันนี้เป็นวันสุดท้าย
ไม้ปลายงานกันแล้ว สายน้ำไม่คอยท่า วันเวลาไม่คอยคน
เดี๋ยวว่า
คนกุศลไม่คอยใครนะ
ขาแซกโซโฟน
ประธานปางจักรพรรดิ
ยังโอ้ทำบนครับโอ้แม่
ลูกนิมิต แล้วก็มีดตัดหวาย
อยากไปเดี๋ยวนี้อยากฟังเศร้าแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
ลูกเล็ก รุ่นอนุสรณ์
เฮ้ยเฮ็ดช้าฉันเพิ่นสิเริ่มเลยมันจักทุ่มแล้วนี่อีเสือช้าแท้เนาะ
ฉลองอุโบสถ ลูกละ
เฮ้ย
2,999 บาท
เอา
ลูกละ 2,900
ระดับน้ำมาวัดจังหน่อยเอาเร่ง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 
มีดถึงแม้ว่า
เร่งดีๆเร่งดีๆ
มันจะยังเล็กแต่ว่ามันก็สามารถจัดออกได้หลายอย่าง
เร่ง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  เงี้ยขึ้นน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ก็ขออนุโมทนาขอเชิญชวน
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ญาติโยมทุกท่านทุกคน
พ่อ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 เอาขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ที่ได้มาร่วมพุทธบูชาพระไตรปิดทองฝังลูกนิมิต
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเออขึ้นนิดนึง พ่อ
ปิดทองเมื่อสุดท้ายเมื่อสุดท้าย
โอ้เดี๋ยวมันไก่เอาลงอีกนิดนึงนิดเดียวเน้นลงหน่อยนึง
ใครยังไม่ทำก็มา วันสุดท้าย ผู้เฒ่ามาผู้เฒ่า
ได้ปะ เออตรงตรงตรง ตรงตรงตรง
ก็เหลือวันสุดท้ายก็คือมือนี้ มืออื่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดได้โทรศัพท์มาว่าจะมาร่วมฉันภัตตาหารเพลผู้หลัก
ลองมือกันนะลองมือกันนะคือบ่คือบ่ อ่า
ถวายอาหารภัตตาหารเพลหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอีกเอาคุณแม่สำริดจำปาทองเป็นประธานใหญ่ หัวเรี่ยวหัวแรงของการ ประธานตัดหวายลูกนิมิต
โอ้ย
ลูกเอก ลูกเอกลูกนิมิตลูกเอก พร้อมด้วยท่านสส
เอาเป็นเด็กหน่อยทั้งไหนมาตีกวางเพื่อนนี่ลงไปแม่ อี
ขอแจ้งขอประชา
ขอเชิญ วันขึ้นปีใหม่วันแรกพุทธศักราชใหม่ 2567 นะปีนี้เรามาสร้างความสุข นะผ้าป่าลอยฟ้านี่ขอก่อนนะญาติโยม นะขอถมบนผ้าป่าลอยฟ้า เดชบนสูงส่งบนร่มบนเย็น เดชเรียกว่าบนเห็นมาแต่ไกล ก็คือบนผ้าป่าสายสวรรค์จ้ะ โอ้ยบรรดาพี่น้องญาติโยมพุทธศาสนิกชน ใจใสใจงามน้ำใจดี มีศรัทธาวาจาเพราะ วันนี้ถือว่าเราท่านทั้งหลาย ได้มาสร้างเกาะคือบุญคือกุศล แต่อภิมหาบุญอภิมหากุศลกัน แต่เจอบุญนั้นทำบุญกัน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนจะอนิจจังญาติโยม มีตบะและก็ผลกรรมอย่างเที่ยงแท้ ที่จะคอยเป็นเงาติดตามตัวเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย บางครั้งบางทีเราก็ไปโทษสิ่งอื่น ทำให้เกิดของ บางทีเราไปโทษพระพรหมทำให้ของขลัง บางทีเราไปโทษพระศุกร์พระเสาร์พระจันทร์พระอังคาร เพื่อที่จะมาดลบันดาลให้เรา
ทั่วโลกแล้วขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานพ้น สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ เรื่องชื่อ